ชื่อเรื่องปิ่นอนงค์นะครับ ก็เป็นละครแนวแบบดราม่าเอ่อ อะไรโรแมนติกดราม่าอะไรประมาณนี้
โรแมนติก
ก็โอเคนะ ก็เป็นละครที่สนุกดีอ่านบทแล้วออกมาตอนนึง
ได้ได้เล่นด้วยกันเป็นยังไงบ้าง
ยังไม่ได้ยังไม่ได้เริ่มครับ
ยังไม่ได้เริ่มเลย
ยังไม่ได้เริ่มถ่ายครับก็เพิ่งเจอกันวันแรกแล้วก็ก็ดีครับก็
เพิ่งเจอกันวันแรกอะ
รออยู่เหมือนกัน เพราะว่าช่องเจ็ดก็ นางเอกก็ไม่ไม่ได้แบบเยอะมากอะไรเงี้ยก็คิดว่าต้องวันหนึ่งต้องโคจรมาเจอกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ ก็ถือว่าดี
จริงๆรู้จักกันมาก่อนเคยเจอกันมาก่อน
ก็ตามงานช่องอะเนาะส่วนใหญ่ครับอืมก็ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่อะ
ใช่ค่ะ นานๆปีละครั้ง
นานๆที ปีละครั้ง
มินล่ะคะได้ร่วมงานกับพี่เวีย
มีนะครับ
ก็ดีใจค่ะดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับพี่เวียร์เพราะว่าจริง ๆ ก็เอ่อตั้งแต่เข้าวงการมาก็อยากจะร่วมงานกับพี่เวียอยู่แล้วนะคะ อย่างที่บอกเพราะว่าแบบเป็นคนขอนแก่นเหมือนกัน
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เจอกันตามงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ไม่เคยได้ร่วมงานก็ตอนนี้มีโอกาสแล้วค่ะ
เรื่องนี้จะมีฉาก
ดู teaser ออกมาเรื่องนี้จะแบบคล้ายๆตบจูบหรือว่าอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
เรื่องนี้ก็ตบจูบไหม
ยังไม่รู้ครับ แต่พี่ออสก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่ามันประมาณไหนบทครับ
ก็เป็นสไตล์โรแมนติกอะเนาะใช่โรแมนติกก็ดุๆนิดนึง
อืมฮะ ใช่ครับ
character แต่ละคน
ใจว่ายัง
character
นะคะ
เพราะของพี่ออสเนาะ
อ่าพี่ออสจัดตลอด
เออ
ก็
character ของแต่ละคนเป็นไงบ้างคะ character
character ของผมก็พี่ก่อนแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวลืมไงท่องมา
เพิ่งอ่านบทเมื่อกี้ค่ะ
ครับ ใช่ครับก็คือผมเล่นเป็น คุณใหญ่นะครับ คุณใหญ่ก็จะเป็น ทายาทเศรษฐี แต่ว่าต้องตกระกำลำบาก เพราะว่า คิดว่าตัวเองฆ่าคนตายอะไรเงี้ยก็เลยโดนให้ไปอยู่ที่ภาคใต้แบบ จนกว่าคดีจะหมดคดีความอะไรเงี้ยแล้วค่อยกลับมาเพื่อหนีหนีหนีคดีความแต่จริงๆแล้วเนี่ย เราไม่ได้เป็นคนฆ่าอะไรเงี้ยก็มารู้ทีหลังว่าเราไม่ได้เป็นคนฆ่า แต่ว่าก็ช่างมันก็กลับมาในระหว่างที่ ที่เราอยู่ภาคใต้เงี้ยก็แบบคือคุณพ่อเราเนี่ยก็ตายอะไรเงี้ยแต่ว่าเรากลับมาไม่ได้เพราะว่าถ้ากลับมาก็ต้องโดนตำรวจจับอะไรเงี้ยก็ พอหมดอายุความปุ๊บเสร็จเราก็เลยกลับมาเพื่อสืบว่าทำไมพ่อถึงตาย ในระหว่างที่นางเอกก็เข้ามาอยู่ที่บ้านของเราพอดี ซึ่งก็เป็นครอบครัวแบบรวยฮะเป็นเจ้าของฟาร์มโคนม ซึ่งแบบ
อย่า
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็แล้วก็จะมีเรื่องราวแล้วผมต้องแบบเหมือนกับว่าต้องติดวิกผมยาวแล้วก็ไว้หนวดไว้เคราแบบดูแบบเหมือนแบบโจรใต้อะไรเงี้ย
เออ
ก็จะดูแบบโหดๆนิดนึงแต่ว่าก็ก็ดีนะแต่มันก็ถือว่าเยอะประมาณห้าตอนแรกอ่ะต้องต้องต้องใส่วิกผมยาวแล้วก็ ติดหนวดติดเคราอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ character นี้เลยไหมต้องไว้หนวดนี่คือเรื่องนี้เลยวะ
อันนี้ก็เริ่ม ต้องไว้หนึ่ง
จริงๆเราไม่ได้ไว้อย่างนี้ฮะเราเราติดเป็นแบบยาวเลยครับ ยาวแบบยาวมากอ่ะ
เข่าเป็นอะไรอย่างนี้เลย
เป็นเคราแบบเยอะๆอะแล้วก็แบบผมผมยาวแบบ
จำไม่ได้เลยอะจำไม่ได้ว่ามันพี่เวีย
เป็นลอนๆจำไม่ได้ว่าเป็นเวียอะไรเงี้ย ก็จะแบบ ก็ประมาณนึงฮะ ครับดูดุประมาณนึง
ค่ะส่วน character มินก็จะเป็นใสๆแล้วก็เป็นคนมองโลกในแง่ดีค่ะก็ก็จะเป็นลูกสาวของแม่บ้านที่อยู่ในรับใช้บ้านพี่เวียอยู่อะค่ะก็ก็จริงๆก็คือคนใช้นั่นแหละ
น้องมีนะครับ
<laughs> ใช่แล้วก็แล้วก็ เรียนแต่ได้รับการสั่งสอนแล้วก็เรียนจบปริญญาตรีด้านการเกษตรมาค่ะเพื่อมาช่วยเพราะว่าที่บ้านเป็นฟาร์ม
อืม
ใช่ก็ก็จะมีแบบเข้ามาอยู่แล้วก็มาเจอกับพี่เวีย
อืมจะเปิดกล้องเมื่อไหร่
ใช่ค่ะ วันที่หกกุมภานี้ค่ะ
เริ่มค่ะ
อ่าใช่ครับหกหกกุมภาพันธ์นี้เปิดกล้องวันแรกครับ
ใช่ค่ะ ใช่
จะได้ดูกันเมื่อไหร่อะไรยังไง
ฝากเลยแล้วกัน
อ่ะ
เอ่อได้ดูเมื่อไหร่แล้วครับยังไม่ทราบนะแต่ว่าผมว่าน่าจะภายในปีนี้แน่นอน
อ่ะ อ่ะฝากละครนิดนึงครับ
ฝากฝากละครแล้วกันค่ะ
ครับก็ ก็เป็นละคร ดีๆเรื่องหนึ่งนะครับก็ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันก็เป็นละครเรื่องแรกที่เราร่วมงานกันเรื่องแรกนะครับแล้วก็ เป็นบริษัทใหม่ของพี่ออสซึ่งบริษัทมุมใหม่ก็เป็นบริษัทเพิ่งเปิดแล้วก็เป็นละครเรื่องแรกที่ได้ทำเรื่องนี้ก็ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับสำหรับละครเรื่องนี้ก็ดูกันเยอะๆแล้วกันครับ